สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านเนาะ
ครับผม
ครับ ตอนนี้ก็ไปกับนายโพธินะฮะ FC
เราจะเข้าเมืองวันนี้จะไปติดต่อราชการ
นะฮะ ติดต่อราชการเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
นะเราจะไปติดต่อราชการหนึ่งวัน
นะ ใช่ นะ
นะ
ก็ น่าจะครึ่งวันเนาะ โอ้
ไม่ถึงวันประมาณครึ่งวัน
ไม่ ครึ่งวันนะฮะ
ไปติดต่อราชการก่อนนะ FC
ใช่
ไม่ใช่แค่ไปกันสองคนก็มี
มีโอ้ย
น้องปอนก็ไปติดต่อราชการเหมือนกัน
อยากจะพูดซะเหลือเกินนะฮะ
แต่ว่าพูดไม่ได้เนาะ
แต่ยังพูดไม่ได้ครับพี่น้องนะ
เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวรอถึงวันก่อนนะ FC รับรองนะ พี่น้องจะร้องว้าวนะครับ ว้าวแน่นอนนะ FC
ตอนนี้ยังไม่บอกว่าเราจะไปติดต่อราชการเรื่องอะไร
ยังไม่บอก <laughs> ใช่นะ
เราก็งุบงิบไว้ก่อน วันนี้เราต้องรีบไปแต่เช้าและ ที่สำคัญ มีเซอร์ไพรส์อีกแล้ว
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อีกแน่นอนนะ
ใช่
FC
เซอร์ไพรส์เยอะเลยวันนี้
โอ้ยนะฮะ
หลายชุดหลายคาราเบล
รับรองนะ
วันนี้มีเซอร์ไพรส์อีกแล้ว
เซอร์ไพรส์หลายเที่ยว
ใช่
นะฮะทั้งโอ้ยไม่อยากจะเอ่ยนะ <laughs> ใช่
เราไปติดต่อราชการส่วนหนึ่งแล้วก็
ใช่
มีเซอร์ไพรส์อีก
ใช่
นะ
นะเมื่อสักครู่ก็ได้รับข่าวดีนะฮะให้จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบนะฮะ
วันนี้ ใช่
FC นะจัดให้ใครนั้นเดี๋ยวก็รอลุ้นไปด้วยกันนะครับ คลิปนี้ก็อ้ำอึ้งไปก่อนนะ FC เนาะเดี๋ยวมันไม่สนุกนะครับพี่น้อง
ใช่ มันต้อง ค่อยๆเผยทีละนิด
ใช
เผยทีเดียว่เดี๋ยวมันไม่ลุ้น
ใช่นะฮะ
<laughs>
นะ ถ้าใครติดตามนะฮะ
รอดู
ยังไงนะ
ผมว่าต้องรอดู
ใครติดตามสี่สหายสายฮานะฮะ
ต้องรอติดตามดู มีแต่เรื่องดี
รับรอง มีแต่เรื่องแบบโอ้โหสุดว้าวนะฮะ
ใช่
นะลุ้นไปด้วยกันนะ FC โอ้อยากจะเผยอยากจะเอ่ยให้พี่น้องทางบ้านได้ฟังนะฮะเนาะแต่
ใช่
มันไม่มีลุ้นนะต้องลุ้นนะฮะเดี๋ยวไปถึงจุดหมายปลายทางก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวโอ้โหรับรองพี่น้องโอ้
ใช่
อีกแล้วอีกแล้วนะฮะ FC นะ นี่ก็
FC ท่านเราก็รีบไปแต่เช้าเลยนะฮะ
ใช่
ไม่รู้กัปตันตามมายัง
มายัง
กัปตันยังนะ
น่าจะยัง
มีกัปตันน้องปอน นะ
โกโกไล
ใช่
น้องไอ
ใช่
ส่วนแม่มาต่อยแดยังกึมนะก็ให้แม่มาต่อยดูแลแดยังกึมอยู่บ้านนะฮะ
วันนี้ เมื่อวานเนาะ นี่
ผมไปกับนายโพธินะ FC นะ ก็ วันนี้เราโอ้ย อยากจะพูด <laughs> อยากจะพูดนะ
อยากจะพูดนะ
FC นะแต่
ใช่
อิบอุบอิบไว้ก่อนนะพี่น้องนะเดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้นนะฮะ
รู้สึกว่าเหมือนคุ้นๆนะ
นี่
ป้ายกกอก
คุ้นๆเหรอ โอ้
โอ้โห
อ่ะไหนๆก็มาแล้วนะ FC
อืม
จึ๊บ
อือหือ
นี่ฮะกกอก ฮะ FC นี่
นี่ใน FC เรามาอยู่ตรงป้ายกกอกมุกดาหาร
ใช่
วันนั้นผมก็ป้ายกกอกเหมือนกัน
เหรอ
กกอกสกลนคร
กกอกสกลนครอันนี้กกอกจริงๆนะนี่
ใช่ ใช่กกอกจริงๆนี่
กกอกกกตูมนะนี่นี่ฮะพี่น้อง
เออนี่ของแท้ของแท้
ของแท้ของแท้เลย
ใช
อ่ะรอ
่ กัปตันกันไหม
กัปตันนะฮะ
กัปตันยังไม่ออกมาเลย
คิดถึงตอนนั้นเนาะเราลงไปหาปลาไหลเนาะ
ตอนนั้นแอบไปกัน3
ใน
คน 4 คนไม่ใช่เหรอ
ใช่
ผมไม่ได้ไปด้วยเลยตอนนั้น
นะ นี่เดินลัดทุ่งนาไป
อืม
ด้านล่างนะฮะ FC นะก็ อ่ะมาแล้วมาแล้วนะฮะ
ไป
กัปตันมาแล้วนะครับ
อืม
อะไรบ้าบึ้มเลย น่าจะเป็นขวดโค้กนะฮะ
เฮ
วันนี้ก็ต้องรีบไป
้ย
ทำธุระก่อนเนาะไปต่อพรบนะฮะ
ใช่ ฮะ
พอ
อย่าเพิ่งเผยสิ
โอ้เหรอ
ใช่ผมอุตส่าห์ว่าติดต่อราช้การหมดเลยทีนี้โอ้โห
โอ ติดต่อ
เอ
ติดต่อราช้การติ
ยตาย
โอ้ยในนี่แหละมันหลงนะ
หมด
หมดกันเลย
หมดกันเลย
<laughs> นะ
<laughs> ตายแล้ว
นะฮะ ติดต่อราชการก็ติดต่อราชการนะ
ใช
FC
่
โอ้ยเนาะ
หมดกันเลยทีนี้
<laughs> นะครับ นี่
โอ้เราไม่ค่อยได้มาเส้นนี้นานนะเนาะ
นานนะฮะ
ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะฮะ
ใช่
คนก็หน้าตาไม่ได้เปลี่ยนไปไหนนะเหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิมครับ โอ้บรรยากาศวันนี้ใน FC ท่านนะมันก็ ไม่ร้อนไม่หนาวมากเท่าไหร่
ใช
นะครับ
่
พอดีเนาะช่วงบ่ายมาลุยกันต่อใน FC
ใช่ลุยแน่นอน
ทำบ้านลุงน้อมต่อใน
นะ
FC ก่อบล็อกเนาะ
ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะฮะ
ใช่เราไม่ต้องรีบมาก
เราไม่รีบนะฮะ
เราก็ทำไปเรื่อยๆแหละเท่าที่เราทำไหว
ใช่
นะครับ ให้เร่งเอาเป็นเอาตายเราก็
นะ
ไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าโครงการเราระยะยาวเราจะเร่งแบบโอ้โหแบบ
อืม อืม อืม
ข้าวก็ไม่กินน้ำก็ไม่กินมันไม่ใช่นะฮะ
ใช่
ทำก็แค่ไปนะ FC เนาะ
ใช่ นี่ที่เดินทางนะครับ
นี่
แถวนี้ก็ปลูกอ้อยกันเนาะไม่ใช่เนาะ
นี่
ปลูกหญ้าเนาะ
เห็นไหม ไฟขึ้นแล้วนี่
ขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นแล้ว
เออ
เมื่อกี้ไฟไม่พอ นะต้องได้
วิ่งสักพักก่อน
ใช่นะ
ผมมันกินไฟเนาะ
แบตรถผมนี่มัน
มันจะเสื่อมแล้ว
เสื่อมนะฮะ FC ต้องได้เปลี่ยนแบตใหม่เนาะ
มันพอแต่สตาร์ทไม่พอให้ไฟหน้าปัด
ใช่ ใช่ เมื่อสักครู่ไฟหน้าปัดมันขึ้นนะฮะ นี่
นี่เรากำลังเดินทางใน FC แล้วก็มีกัปตันตามหลังนะ
ใช่
โน่นนะ รถกัปตันตามหลังมาอยู่ กัปตันเนี่ยก็ไปติดต่อราชการเหมือนกัน
ติดต่อราชการเหมือนกันนะฮะ
แต่ไม่ได้ไปเหมือนช่างพง
ใช่
ของเขาใหญ่กว่า
อยากจะเผยจังๆ
ใช่
อยากจะพูดให้ฟังเนาะว่าทำไมนะ
วันนี้ติดต่อราชการสองคนช่างพง
ใช่
แล้วก็มี เอ้ย สามสิ มีกัปตัน แล้วก็โกโกไลท์
ใช่
น้องปอน
ใช่
ไปติดต่อราชการ ต้องรีบไปเข้าเมืองสกลนครนะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเราวันนี้
ก็อยากจะพูดเนาะ อยากจะพูดจังๆ
หลังจากเราติดต่อราชการเสร็จ นั่นแหละ นั่นคือธุระที่เราจะไปต่อ ก็เซอร์ไพรส์แน่นอน
เซอร์ไพรส์วันนี้
ใหญ่ หลายอย่างนะวันนี้
หลายอย่าง หลายอย่าง
เซอร์ไพรส์หลายอย่างเลยนะ
ถูกต้อง เราไปหลายที่นะฮะ
เราไปเที่ยวนี้นี่ กลับมานี่อาจจะรถเซเลยนะเนี่ย
อาจจะทั้งวันก็ได้
ใช่
เนาะ เผื่อจะไปเลือกเสร็จนะฮะ ไปเลือกด้วย เออ แง้มๆ ไปเลือกนะ FC
ไปเลือก
เออ
ขึ้นมาในรถ
ใช่
อาจจะเต็มคันรถขากลับ
รับรอง
สี่คันนะ
นี่
นี่มันเส้นที่เราเคยไปประจำนี่หว่า แล้วตรงนี้เหมือนรถเคยเสียนะตรงนี้
เหรอ เออ ป่าช้านะนี่
ใช่
ป่าช้า
เสียตอนนั้นไง
นะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันเนาะ วันนี้ โอ้ อยากจะเผยให้พี่น้องฟังนะ แต่มันไม่สนุกเนาะพี่น้อง รอติดตามชมสี่สหายสายฮาก็แล้วกันนะครับ ว่าพวกเราจะไปติดต่อราชการเรื่องอะไรนะฮะ FC เนาะ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ
โอเคครับ